อ้อยสด เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สวนกระแสข้อกล่าวหาเปิดข้อมูลชี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้มาจากไร่อ้อยนั่นเองครับ ท่ามกลางสถานการณ์ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่พุ่งสูงขึ้นในกรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กระแสสังคมจำนวนไม่น้อยพุ่งเป้าไปที่การเผาอ้อย ว่าเป็นต้นเหตุสำคัญของมลพิษทางอากาศรอบใหม่ ชาวไร่อ้อยจึงตกเป็นจำเลยซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฐานะผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นตอของฝุ่นพิษนั่นเอง แต่ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจก็คือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ระลอกนี้กลับมาเกิดขึ้นก่อนที่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวอ้อยจะเริ่มอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่าเมื่อโรงงานน้ำตาลยังแทบไม่เปิดหีบอ้อย ชาวไร่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้เริ่มตัดอ้อย แล้วฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปกคลุมหลายพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นมันมาจากไหนก็คือเป็นคำถาม และด้วยเหตุใดชาวไร่อ้อยจึงกลายเป็นกลุ่มที่ถูกสังคมตั้งคำถามอยู่เสมอมา ก็คือทำให้เป็นแพะนั่นเองครับ นายรังสิตเอียงราชผู้อำนวยการบริษัทไทยชูการ์มิลเลอร์จำกัด และเลขาคณะกรรมการประสานงานสามสมาคมโรงงานน้ำตาลทราย ที เอส เอ็ม ซี อธิบายภาพรวมสถานการณ์อ้อยน้ำตาลในปีนี้ว่าฤดูกาลหีบอ้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เพิ่งเริ่มต้นเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ประเทศไทยมีโรงงานน้ำตาลทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่ง แต่ณวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเพียง แปด โรงงานเท่านั้นที่เริ่มเดินหีบอ้อยจริง ขณะที่โรงงานส่วนใหญ่ยังไม่เปิดหีบอย่างเต็มรูปแบบ นั่นก็หมายความว่ากิจการขนส่งอ้อยเข้าโรงงานจะมีปริมาณเก็บเกี่ยวจริงในภาพรวมประเทศยังมีไม่มากในช่วงนี้ ที่สำคัญตัวเลขจากโรงงานทั้ง แปด แห่ง สะท้อนให้เห็นพฤติกรรมการเก็บเกี่ยวที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คือเรื่องโรงงานรับซื้ออ้อยสดสูงมากถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อ้อยไฟไหม้มีสัดส่วนเพียงเสี้ยวเศษเสี้ยวเล็กน้อยเท่านั้นเอง ภาครัฐเองยังได้กำหนดแนวทางชัดเจน โดยขอความร่วมมือให้โรงงานน้ำตาลรับอ้อยไฟไหม้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยทั้งหมดในช่วงก่อนวันเด็กแห่งชาติที่จะถึง เพื่อบีบให้ระบบการผลิตห่วงโซ่ลดการเผาอ้อยในไร่อย่างจริงจังนั่นเองครับ นี่ก็คือทั้งหมด เมื่อนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบกันจึงเกิดคำถามกลับไปยังสังคมว่าในเมื่อฤดูหีบอ้อยเพิ่งเริ่มโรงงานส่วนใหญ่ยังไม่เปิดเดินเครื่อง และอ้อยส่วนใหญ่ที่ถูกส่งเข้าโรงงานเป็นอ้อยสดมากเกือบ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ประชาชนเผชิญอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มันมาจากไหนอย่ามาโยนความผิดทั้งหมดให้กับการเผาอ้อยได้ จริงหรือไม่ว่าเผาอ้อยนั้นจะเป็นต้นเหตุนั่นเองครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลถูกจับตามองอย่างหนักในประเด็นสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการเผาอ้อยในไร่ก่อนตัดซึ่งมีส่วนสร้างฝุ่นควันและมลพิษในหลายพื้นที่ทำให้ชาวไร่อ้อยจำนวนมากรู้สึกว่าตนเองถูกมองเป็นผู้ก่อปัญหามากกว่าเป็นภาคส่วนที่กำลังพยายามปรับตัวนั่นเองนายรังสิตยอมรับว่าภาคอุตสาหกรรมไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบแต่ย้ำว่าวันนี้ทั้งโรงงานและเกษตรกรจำนวนมากได้เริ่มเปลี่ยนวิธีทำอย่างจริงจังแล้วในฐานะองค์กรกลางของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลซึ่งมีสมาชิกครอบคลุมโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบแปด แห่งไทยชูการ์เอลมิลเลอร์และ สาม สมาคมโรงงานน้ำตาลทรายประกาศชัดว่าพร้อมร่วมมือกับภาครัฐอย่างเต็มที่ภายใต้แนวทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกำหนดมีเป้าหมายสำคัญร่วมกันคือลดการเผาอ้อยให้มากที่สุดหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้คือการผลักดันให้ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดแทนการเผาไร่ซึ่งในช่วงต้นฤดูกาลนี้ภาพรวมตัวเลขอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอ้อยสดที่ส่งเข้าโรงงานถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่สะท้อนว่าเกษตรกรจำนวนมากตอบรับมาตรการและเข้าใจผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองครับ การจะทำให้ไร่อ้อยไม่เผาเกิดขึ้นจริงในวงกว้างไม่เพียงเกี่ยวข้องกับความตั้งใจของชาวไร่เท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงกับต้นทุนและเครื่องมือที่ต้องใช้ในภาคสนามด้วยนายรังสิตระบุว่าโรงงานน้ำตาลหลายแห่งได้เข้ามามีบทบาทสนับสนุนการทำเกษตรสมัยใหม่มากขึ้นทั้งในด้านส่งเสริมใช้รถตัดอ้อยแทน แทนการตัดมือเพื่อลดแรงงานหนักและเพิ่มความแม่นยำรวมถึงการสร้างระบบรองรับใบอ้อยซึ่งเดิมมักถูกทิ้งหรือเผาให้หายไปจากแปลงโรงงานบางแห่งจึงเริ่มซื้อใบอ้อยจากเกษตรกรเพื่อนำไปเป็นวัตถุผลิตไฟฟ้าชีวมวลในโรงงานของตนเองทำให้ของเหลือในไร่อ้อยกลายเป็นรายได้ใหม่ของชาวไร่และกลายเป็นเชื้อเพลิงสะอาดกว่าการปล่อยให้ถูกเผาไปในที่โล่งนั่นเองอย่างไรก็ตามกลไกเหล่านี้จะเดินหน้าได้อย่างมีเสถียรภาพจำเป็นต้องมีบทบาทสนับสนุนจากภาครัฐทั้งในด้านงบประมาณมาตรการจูงใจการสนับสนุนเงินลงทุนด้านเครื่องจักรและระบบโลจิสติกส์รับใบอ้อยตลอดจนมาตรการทางภาษีหรือไฟฟ้าที่เอื้อต่อการลงทุนก็คือลงทุนชีวมวลนั่นเองหากมีมาตรการสนับสนุนที่เหมาะสมการรับซื้อใช้ประโยชน์จากใบอ้อยจะกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยลดการเผาไปอ้อยในไร่ได้อย่างเป็นรูปธรรมและทำให้การแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากภาคเกษตรเดินหน้าอย่างยั่งยืนกว่าการใช้มาตรการควบคุมเพียงระยะสั้นเท่านั้นแม้จะยอมรับการเปลี่ยนผ่านจากระบบพึ่งพาการเผาไร่มานานไม่ใช่เรื่องง่ายนายรังสิตมองว่าตัวเลขการรับซื้ออ้อยสดมากถึง เก้าสิบ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นฤดูหีบปีนี้ ถือเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ของความมุ่งมั่นในอุตสาหกรรมนั่นเอง แม้จะเป็นเป้าหมายที่ท้าทายแต่ตัวเลขการรับอ้อยสดมากถึงขนาดนี้ ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงในการจัดการปัญหา นายรังสิตกล่าวว่าพร้อมย้ำว่าอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นภาคธุรกิจที่โปร่งใสตรวจสอบได้และเดินหน้าแก้ปัญหาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ลดการกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่อาจทำได้โดยการชี้นิ้วไปยังภาคใดภาคหนึ่งเพียงลำพังแต่ต้องอาศัยยุทธศาสตร์ความร่วมมือแบบรอบด้านทั้งจากภาครัฐโรงงานน้ำตาลและเกษตรกรชาวไร่อ้อยผ่านการทำเกษตรสมัยใหม่การใช้รถตัดและการสร้างมูลค่าเพิ่มจากเศษวัสดุทางการเกษตรนั่นเองหากความร่วมมือดังกล่าวดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและต่อยอดด้วยนโยบายรัฐที่ชัดเจนมีแรงจูงใจที่เหมาะสมและมีข้อมูลตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนก็มีโอกาสสูงที่อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลจะไม่ใช่จำเลยฝุ่นอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นผู้หนึ่งในตัวอย่างของภาคเกษตรที่เดินหน้าแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืนในระยะยาวนั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟังฝากกดติดตามด้วยนะครับ